สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรลดรอยสิวรอยดำรอยแดงต่างๆในส่วนของใครที่เป็นสิวนะคะและยังช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทำให้ผิวของเราเรียบเนียนมากๆเลยนะคะสูตรนี้นะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะผสมของเราตัวแรกคือผงขิงนะคะในส่วนตัวซื้อมาจากซุปเปอร์สะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะในส่วนของผงขิงก็จะช่วยให้ผิวของเราเรียบเนียนช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลบเลือนริ้วรอยรอยสิวรอยฝ้าต่างๆเลยนะคะในส่วนของ ผงขิงนะคะใครที่เป็นสิวผงขิงเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะคะช่วยเรื่องฝ้ากระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของผงขิงเนาะเราจะใช้ผงขิงอยู่ที่1ช้อนชานะคะนี่นะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะคือผงขมิ้นในส่วนของผงขมิ้นก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวเรียบเนียนกระจ่างใสช่วยเรื่องสิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะแล้วก็ทำให้สิวของเรายุบเร็วทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้ผงขิงอยู่ที่เศษ1/4หรือครึ่งช้อนชานะคะ เราไม่ใช้เยอะใช้นิดเดียวนะคะเลยนะคะส่วนผสมตัวต่อไปคือโยเกิร์ตนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติในส่วนของโยเกิร์ต เขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยสมานแผลรอยสิวต่างๆเลยนะคะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเกือบจากนั้นเรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้ถ้าใครกลัวแพ้หรือคนที่มีผิวบอบบางแนะนำให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ทดสอบเนื้อตรงไหนที่อ่อนๆก่อนนะคะว่าเราแพ้ไหมถ้าเราไม่แพ้เราไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นเราก็สามารถพอกสูตรนี้ได้เลยนะคะ สูตรพอกสูตรนี้สามารถพอกได้สูตรอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะนี่ค่ะเราทำออกมาแล้วเนื้อเขาก็จะประมาณนี้เราอย่าทำเหลวหรืออย่าทำข้นเกินไปนะคะ นี่ค่ะเรามาพอกกันเลยค่ะเรามาพอกกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะใครที่มีผิวที่บอบบางกลัวแพ้นะคะให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะตามใต้ท้องแขนหรือใต้ติ่งหูตรงไหนที่เนื้อของเราอ่อนๆนะคะ ถ้าเราแพ้ก็อย่าท้าอย่าใช้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พอกแบบนี้แล้วเราก็ทิ้งไว้ 15-20 นาที หรือแล้วแต่เรามีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างออกได้ตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนล้างออกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน หน้าตาที่ไปล้างออกมาแล้วนะคะ หัวก็ยังเปียกๆอยู่เลยนะคะ หน้าตาสดใส ใสขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ผิวเต่งผิวตึงมากเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ